มาครับทุกคน กินหอยแมลงภู่ด้วยกันนะครับ หอยแมลงภู่ อร่อย เนื้อหวาน เนื้อหอยมันหวาน เฮ้ยความหวานของ หอยแมลงภู่นี่ความสด ความหวานความหอม มากินกับซีฟู้ด เข้ากันสุดยอดเลย สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ครัวบ่าวหนุ่มมีเมนูมานำเสนอนะครับนะ วันนี้เป็นไอ หอยแมลงภู่นะครับ หอยแมลงภู่นี้ได้หอยแมลงภู่มาวันนี้มากินกับไอ ซีฟู้ดนะครับนะนี้ ซีฟู้ด เผ็ดๆแซ่บๆเลยวันนี้นะครับนะ มีผักสลัด มีผักชีผักอะไรต่างๆนิดนึง เดี๋ยวเรา ลุยนะครับ นี่นะ หอยแมลงภู่นะครับ <laughs> เดี๋ยวลองไอ้คำแรกน้ำนะ ยอด อร่อย เข้ากับน้ำจิ้มนะ เติมหัวเชื้อนิดนึงครับ หอยแมลงภู่นะ สดๆเลยวันนี้ ลวกสดๆ มาครับกินกัน หอยแมลงภู่ อร่อย เนื้อหวาน เนื้อหอยมันหวาน สดๆเลย เดี๋ยวกินผักนะ ผักชีหน่อย สลัด นะครับ หอยนะ <laughs> มันเข้ากันนะ กินกับซีฟู้ดมันเข้ากัน เดี๋ยวมาแชร์ <coughs> อากาศเย็นๆครับช่วงนี้ฝนตก กินไอ้หอยแมลงภู่นึ่งนะครับกินกับซีฟู้ดนะ แล้วหัวเชื้อนิดนึง <coughs> ยอดเลย ทำไมครับ นี่นะ <laughs> เปลือกมันจะใหญ่นะตัวมันเล็กหน่อยนะเนี่ย ตัวเนื้อมันหวานตัวเล็กแต่มันหวาน เฮ้ย ลองกัดไอ้แตงกวานะแตงกวาลูกนะ แตงกวาก็อร่อย รสชาติมันตัดกันนะ แตงกวามัน <coughs> ออกรสเย็นนะ ซีฟู้ดนี่เผ็ดร้อน เข้ากัน ตัวใหญ่ อ้วนมันตัวก็อ้วนนะ ยอด เยี่ยม อร่อย เนื้อสลัดนะ เนื้อสลัดเดี๋ยวจิ้มนะ อร่อย หยุดไม่ได้เลย ยอด ความคาวไม่มีเลยนะ หวาน ออกหวาน หอม หอมกลิ่นหอมกลิ่นแมลงภู่หอมกลิ่นหอยอ่ะ เข้ากับน้ำจิ้ม ซีฟู้ดนี่ เผ็ด เปรี้ยวหน่อย ตัดกันอร่อย แตงกวาหน่อย สุดยอด หวานนะ หอมสดมันหวาน ต้องชิมกินละ ตัวเล็ก ถ้าได้ตัวอย่างนี้หมดเนี่ย ดีเลย รวมไง หมดนี่มัน3 กิโลนะครับนะ หมดเนี่ย3 กิโลได้มา3 กิโลนะ3 กิโลมัน ได้มา100 บาทนะเนี่ย3 กิโลเนี่ย มาต้มมันมีตัวเล็กบ้างตัวใหญ่บ้างนะเนี่ย เนื้อหวานนะสดๆเลย ใหญ่ก็มีนะ <laughs> ตัวใหญ่ ผักมา เข้ากัน ให้ผักชี เอาผักชี หยด ตัวเล็กนะ แล้วก็อะไร บรรยากาศดีครับช่วงนี้ฝนตกแล้วนะ พายุเข้า เย็นๆเลย กินหอยแมลงภู่ ยอด เดี๋ยวเติมใช้นี่นะครับ <laughs> หวาน กินแล้วมันหวานยิ่งหวานยิ่งกินหยุดไม่ได้เลย ถ้ากินกับข้าวเหนียวก็อร่อยนะเนี่ย ข้าวเหนียวนะเราจิ้มมากินนะเยี่ยมเลย แต่เรากินแมงภู่เน้นๆนะเนี่ย กินเน้นๆไม่ได้กินข้าวเหนียวนะ กินงี้ก็อร่อย ยอด มาครับมา แซ่บๆครับ <laughs> ตัวเล็ก ตึกหนึ่งอย่างมั้ย รัดหน่อย กินยังหยุดไม่ได้นะ อร่อย กลิ่นหอม หอมหอมขึ้นจมูกอ่ะ มันกลิ่น ของหอยแมลงภู่อ่ะ พอเคี้ยวมันจะขึ้นจมูก สดนะหอยสด สดแล้วมันหวาน หอมมันหวาน หวานอร่อย เยี่ยม <laughs> อยู่ไม่ได้ น้ำกวาง เผ็ดร้อนตัดด้วยน้ำกวางเย็นๆ เยี่ยม ใหญ่ก็ไม่เน้นนะ มันได้มานี่เราล้างดีนะ ล้างดีล้างดีแล้วก็ ตั้งหม้อนึ่งนะ นึ่งสักประมาณ10 นาทีพอแล้ว10 นาทีแล้วก็เอา ออกเลย แล้วนึ่งก็เอาข้างล่างก็เอาตะไคร้ใส่ก่อน ตะไคร้ใส่แล้วก็เอา หอยลง ก็โหระพาโปะบนทีนึง ปิดฝาไว้10 นาทีก็ออกมา มันจะหอมอร่อย ตำซีฟู้ด ซีฟู้ดก็ซีฟู้ดธรรมดานะครับทั่วไป อร่อย ไม่ต้องนึ่งนานนะครับนึ่งนาน หอยมันสุกง่ายแล้ว นึ่งแป๊บเดียวก็กินได้เลย อร่อย เนื้อหวาน ออกมาเนื้อหวาน อร่อย นะ <laughs> เป็นตัวใหญ่นะ <laughs> มัน ก็นี่ก็ตัวใหญ่แล้วนะนี่นะ แต่บางอันก็ตัวเล็ก สดๆเลย เนี่ย มันเนี่ย สลัดมา อร่อย เอาอีกตัวนึงครับ นะอีกตัวนึง เริ่มอิ่มแล้ว <laughs> เฮ้ยข้าวเหนียวสุดยอดเลย คลิปนี้ก็ไม่ไหวแล้วพอละ ตาลายแล้ว คลิปนี้ก็กินอิ่มแล้วนะครับ หอยแมลงภู่นะ เฮ้ยความหวานของ หอยแมลงภู่นี่ความสด ความหวานความหอม มากินกับซีฟู้ด เข้ากันสุดยอดเลย คลิปนี้ก็ กินอิ่มแล้วก็ขอลาท่านผู้ชมไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ